ตอนที่สองร้อยยี่สิบสี่ทำให้เจ้าเอื้อมไม่ถึง เจียงโม่หานยังช้อนสายตามองหลินเว่ยเว่ยอีกคราเขาขานรับผู้ใหญ่บ้านอืมอีกสองสามครั้งเดิมทีก็เป็นคนพูดน้อยและให้ความรู้สึกห่างเหินอยู่แล้วทุกคนจึงชินชาไปโดยปริยาย หลังออกมาจากลานตักข้าวแล้วเจียงโม่หานก็พูดกับหลินเว่ยเว่ยด้วยความเหนื่อยหน่ายปนเอ็นดูตอนนี้กลับบ้านได้หรือยัง รีบไปไหนเล่ากระดูกในร่างกายของเราเราย่อมรู้จักดีหลินเว่ยเว่ยเดินเล่นมาจนถึงโรงงานแปรรูปเมล็ดสน นางให้ป้ากุ้ยฮวาตัดสินใจจ้างคนกระเทาะเปลือกสีน้ำตาลอีกสองสามคนเนื้อเมล็ดสนที่หยวนเคอหลายรับซื้อแม้จะนับค่าจ้างคนงานแล้วราคาก็แพงกว่าเมล็ดสนธรรมดาเยอะมาก เจ้าน่าเห็นแก่เงินเจียงโม่หานเค้นเสียงฮือพร้อมสีหน้าเย็นชาแต่ตอนที่หลินเว่ยเว่ยกระโดดข้ามคูน้ำเขากลับเอื้อมมือไปประคองโดยใช้ท่าทางเย็นชาที่สุดมากระทำเรื่องของชายอบอุ่นบัณฑิตน้อยช่างน่ารักเหลือเกิน หลินเว่ยเว่ยเพลิดเพลินกับแฟนหนุ่มของตนก่อนจะพูดว่าแค่พูดไม่กี่ประโยคข้าไม่เหนื่อยเสียหน่อย เจียงโม่หานถลึงตาใส่ที่ข้าพูดไม่ได้หมายถึงเรื่องนี้เมื่อวานถ้าไม่ใช่เพราะความโลภของเจ้าที่จะเก็บเห็ดหลินจือนั่นเราจะลงเอยด้วยสภาพเช่นนี้หรือไม่ หลินเว่ยเว่ยหัวเราะอย่างโง่งมถ้าเมื่อวานไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าคิดอะไรกับข้าพูดมาเจ้าเริ่มคิดไม่ซื่อกับข้าตั้งแต่เมื่อใด ชายมีใจหญิงมีรักเป็นเรื่องไม่ดีงามอย่างไรหรือเจ้าคิดว่าพออยู่ต่อหน้าข้าแล้วไม่กล้าเงยหน้ามองคนอื่นเจ้าไม่กล้าออกมาพบหน้าผู้คนอย่างนั้นหรือเจียงโม่หานตีมือข้างที่ไม่บาดเจ็บของนาง หลินเว่ยเว่ยรีบยืนตัวตรงและพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจเจ้าดูใบหน้ารูปไข่ของข้าสิผิวพรรณเรียบเนียนไร้จุดด่างดำดวงตาเปล่งประกายตาโต้รูปปากเหมือนผลอิงเถาดูรูปร่างข้าอีกสีเอวบางช่วงขายาวสัดส่วนเหมาะสมแล้วจะไม่กล้าเจอหน้าผู้คนได้อย่างไรเจ้าไปถามเลยทุกคนเห็นข้าหลินเว่ยเว่ยเป็นดอกไม้ของชือลีโก เจียงโม่หานลูบปลายคางพลางมองนางตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าหลินเว่ยเว่ยแค่ยกมือกอดอกและทำตัวสั่นเล็กน้อยเจ้าคิดจะทำอะไรท่านแม่พูดแล้วว่าก่อนพวกเราจะแต่งงานกันห้ามใกล้ชิดเด็ดขาด คิดอะไรของเจ้าแม้ข้าเป็นเดรัจฉานก็ไม่มีทางคิดลวนลามถ่วงอกเหี่ยวต้นหนึ่งประโยคนี้ของเจียงโม่หานเต็มไปด้วยความเหยียดหยาม หลินเว่ยเว่ยก้มหน้าอกที่เริ่มมีเนินเนื้อขึ้นมาบ้างของตนทันใดนั้นสีหน้าก็เต็มไปด้วยความโกรธเจ้าต่างหากเหี่ยวแห้งเจ้าต่างหากเป็นถั่วงอกข้าอายุยังน้อยเมื่อก่อนกินไม่อิ่มจึงทำให้เติบโตช้าเจ้ารอดูเถิด ต่อไปจะให้ข้าเอื้อมไม่ถึงใช่หรือไม่เจียงโม่หานยังจำคำพูดประโยคนั้นของนางได้คำพูดมั่นอกมั่นใจที่ว่าตอนนี้ไม่สนใจข้าแล้วต่อไปข้าจะทำให้เจ้าเอื้อมไม่ถึง หลินเว่ยเว่ยโมโหจะนะออกหูนางหยิบป้ายหยกกิเลนออกมาแกว่งต่อหน้าเขาเห็นหรือไม่นี่คืออะไรป้ายหยกของมินองซื่อจือเขาพูดแล้วว่าสามารถใช้ป้ายหยกนี้ทำให้ข้าสมปรารถนาได้ถ้าเจ้ายังทำให้ข้าโมโหอีกข้าจะถือป้ายหยกไปที่จวนหมินอ๋องและให้พวกเขาแนะนำนายทหารฝีมือดีสักคนหัวหน้าองครักษ์ของจวนหมินอ๋องมีตำแหน่งไม่ใช่หรือ อย่างน้อยก็ยังมียศในระดับหนึ่ง เจียงโม่หานรีบชิงป้ายหยกมาจากมือของอีกฝ่ายแล้วพูดว่าหัวหน้าองครักษ์จวนหมินอ๋องมีตำแหน่งแค่ระดับห้าเท่านั้นพยายามแทบตายก็ให้เจ้าได้แค่อี้เหรินขั้นที่ห้า เก้ามิ่งหนึ่งถ้าเจ้าแต่งกับข้าแล้วในอนาคตจะได้เป็นฝูเหรินขั้นที่หนึ่งหรือสองเจ้าไม่ได้ฉลาดนักหรือสิ่งไหนได้กำไรมากกว่ากันเจ้าจะคำนวณออกมาไม่ได้หรือไร ส่วนป้ายหยกนี้ก็เก็บไว้ที่ข้าก่อน เจ้าแย่งของผู้อื่นได้อย่างไรระวังหน่อยอย่าทำมันหักเจ้าสิ่งนี้สามารถช่วยชีวิตในยามวิกฤตได้หลินเว่ยเว่ยอยากเข้าไปแย่งแต่ก็กลัวจับแรงจนป้ายหยกกิเลนหัก นางจึงได้แต่มองอีกฝ่ายเก็บป้ายหยกกิเลนเข้าแขนเสื้อ ต่อจากนั้นเจียงโม่หานก็หยิบจี้หยกที่มีสีขาวนวลยิ่งกว่าอันใดออกมาแล้วแขวนไว้ที่เอวของนางสิ่งนี้ใช้คืนให้เจ้าพอใจหรือไม่ หลินเว่ยเว่ยถอดจี้หยกขึ้นมาเล่นว้าวหยกนี้อุ่นมากเนื้อใสเนียนนุ่มเหมือนจะเปล่งแสงออกมาได้ด้วยเวลาลูบก็อุ่นๆสบายมือไม่น้อยบัณฑิตน้อยจี้หยกนี้คงแพงมากใช่หรือไม่เจ้าเอาของมีค่าเช่นนี้มาจากไหน จากไหนหรือก็สืบทอดกันมาน่าสิให้ลูกสะใภ้ไม่ให้ลูกสาวเจ้าห้ามคิดพิเรนเด็ดขาดใครให้เงินเยอะแค่ไหนก็ห้ามขายเข้าใจหรือไม่ในอนาคตต้องมอบมันให้ลูกสะใภ้ของพวกเรา ในอดีตชาติพอเขาได้ทราบถึงฐานะแท้จริงของตนแล้วชีวิตก็เหมือนแขวนอยู่บนเส้นได้เดินบนแผ่นน้ำแข็งบางๆไม่แต่งภรรยาและไม่มีลูกไปตลอดชีวิตตอนนี้มาลองคิดแล้วถ้าสามารถมีเจ้าถั่วงอกน้อยมาเรียกว่าท่านพ่อศักดิ์คอนอก็ไม่เลวเหมือนกัน หลินเว่ยเว่ยลูบไล้ลวดลายบนจี้หยกจากนั้นก็เอียงศีรษะมองเจียงโม่หานพร้อมรอยยิ้มบัณฑิตน้อยแบบนี้เรียกว่าเราสองมอบของแทนใจกันหรือไม่ มอบหรือเห็นอยู่ชัดๆว่าข้าเป็นคนแย่งป้ายหยกกิเลนของหมินอ๋องซื่อจือมาเอง นางเด็กไม่รู้คุณค่าจี้หยกที่ข้ามอบให้มีค่ายิ่งกว่าป้ายหยกกิเลนเสียอีก เจียงโม่หานกำลังจะนำจี้หยกกลับมาแขวนที่เอวของหลินเว่ยเว่ยดังเดิมแต่โดนนางเบี่ยงตัวหลบจะแขวนไว้ที่เอวได้อย่างไรนี่คือสมบัติที่สืบทอดกันมาเชียวนะถ้าไปชนอะไรเข้าจะทำอย่างไรพ่อกลับไปแล้วข้าจะให้ท่านแม่ร้อยเชือกและเอามาสวมเป็นสร้อยคอดีกว่า เจียงโม่หานเห็นนางทำจี้หยกให้มีค่ามากถึงเพียงนั้นอารมณ์ก็ดีขึ้นทันตาคิ้วคลายปมออกมุมปากยกยิ้มบนกายดูมีรังสีความงามยิ่งกว่าเดิมทำให้สาวน้อยที่อยู่ในละแวกนั้นร้องอุทานเบา ฮ่าฮ่า หลินเว่ยเว่ยเข้าไปบีบใบหน้าหล่อเหลาของอีกฝ่ายไอหยาใบหน้าที่ดึงดูดผีเสื้อนี้จะทำอย่างไรให้วางใจได้แต่แล้วการกระทำของนางกลับดึงดูดเสียงร้องจากเด็กสาวคนอื่นมากกว่าเดิม นางหันไปทำหน้าทะเลนใส่พวกเด็กสาวที่เข้ามาเดินในระยะสายตาของบัณฑิตหนุ่มพลางพูดอย่างภาคภูมิร้องอะไรนักหนาหรือเพราะข้าทำในสิ่งที่พวกเจ้าไม่กล้า หลิวเสี่ยวอิงโกรธจนหน้าแดงนางทวงความยุติธรรมแทนเจียงโม่หานบุตรสาวคนรองตระกูลหลิน เจ้าอย่าอาศัยที่ตนเองแรงเยอะและบัณฑิตเจียงตอบโต้ไม่ได้เพื่อเอาแต่รังแกเขาเหตุใดจึงมีเด็กผู้หญิงแบบเจ้ากิริยาท่าทางไม่สมเป็นกุลสตรีไม่รู้คิดแม้แต่น้อย เจียงโม่หานขมวดคิ้วมุ่นแววตาเย็นชาขึ้นมาเล็กน้อยเขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยผิดใช่ว่าข้าตอบโต้ไม่ได้แต่ข้าไม่อยากทำข้ามีความสุขที่จะให้ว่าที่คู่มั่นบีบแก้มคนอื่นเข้ามายุ่งให้น้อยๆหน่อย บัณฑิตเจียงกำลังมองข้าอยู่บัณฑิตเจียงพูดกับข้าหรือหลิวเสี่ยวอิงแทบหมดสตินางไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าเขากำลังพูดอะไรอยู่ นางมีใบหน้าแดงก่ำพลางก้มหน้าด้วยความเขินอายแต่แล้วก็กลับมาจ้องหลินเว่ยเว่ยอย่างมั่นหน้าอีกรอบมีพวกเราอยู่ไม่มีทางปล่อยให้เจ้ารังแกบัณฑิตเจียงหรอก ทันใดนั้นเด็กสาวที่อยู่ด้านข้างก็เข้ามากระตุกชายเสื้อของหลิวเสี่ยวอิงทว่านางสะบัดออกแล้วพูดอย่างไม่สบอารมณ์ว่าบัณฑิตเจียงเป็นสุภาพชนย่อมไม่ถือสาคนป่าเถื่อนแต่พวกเราไม่อาจทนเห็นเขาโดนรังแกเจ้าดึงเสื้อข้าทำไมกลัวหรือเจ้ากลัวนางแต่ข้าไม่กลัว หลินเว่ยเว่ยมองอีกฝ่ายด้วยรอยยิ้มที่เหมือนไม่ยิ้มเจ้าไม่กลัวเจ้ากลับไปถามพ่อแม่ก่อนไหมว่ากลัวผิดใจกับข้าหรือเปล่า เจ้าเจ้าไม่ได้อาศัยโรงงานแปรรูปเมล็ดสนหรือไรประเดี๋ยวปีหน้าโรงงานแปรรูปเมล็ดสนก็กลับมาเป็นของหมู่บ้านแล้วพอถึงเวลานั้นคนในหมู่บ้านก็ไม่ต้องอ้อนวอนให้เจ้ารับซื้อเมล็ดสนแล้วใครจะอยากประจบเท้าเน่าๆอย่างเจ้าอีกหลิวเสี่ยวอิงยกมือกระดอกยืนตัวตรงและพูดอย่างมั่นอกมั่นใจ หนึ่งเก้ามิ่งหมายถึงตำแหน่งภรรยาของขุนนางระดับหนึ่งถึงระดับห้า